วันนี้ก็พามาหมายคลองอีกเช่นเคยนะครับ หมายคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ จุดนี้ก็ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ประมาณ2 เดือนได้นะครับ จุดนี้ หลักๆก็เป็นกาดำนะครับ กาดำปลาดุกกระเมียตะเพียนกระมังนะครับ มีครับจุดนี้ นานๆมาทีก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ 4.5 เหมือนเดิมครับ ตกเป็นแบบไม้ตาย2ตะขอนะครับไม้ไต่เบาครับ2ตะขอ สายเมนก็ 3.0 ครับ สายหน้าก็ 2.5 ครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับ ตัวเบ็ดก็วันนี้ก็ใช้เบอร์1ทั้ง2ตัวนะครับ จะมีกี่แต้มกี่ตัวจะมีของใหญ่เข้าให้น้าๆได้ชมกันไหม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน ไปลุยกันเลยลุย เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกครับ เม็ดแรกกำลังจะลงน้ำนะครับ มาถูกเวลาครับ โอ้โห มาถึงก็ น้ำตายนะครับ รอน้ำขยับนะครับ โอ้โห ถ้าน้ำขยับก็สับมันๆแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไม่หมดแล้วครับ เพื่อความไม่ประมาทนะ กระชังก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ สวิงตักก็ประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูครับ จะมีตัวให้เล่นไหม เฮ้ย เอา เตรียมพร้อมหมด ทุกอย่างแต่จะมีปลาเข้ากินไหม ไม่ได้มานานนะครับ หมายนี้ ไปครับไปครับขยับเลยครับ เอาถอนเลยเหรอ โดนเลยครับลงไปโดนแล้วครับนี่ครับโอ้ยตัวแรกครับนะปลาอะไร โอ้โห มาเลยครับโอ้ย แต้มแรกครับแต้มแรกโอ้ยเอา โอ้โหโอ้โห ไอ้ผมครับไอ้ผมโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โหไอ้ผมครับไอ้ผม โอ้โห โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ยได้ เจ๋งเลย ตัวแรกครับ น้ำขยับพอดีครับโอ้โหได้ตักเลย นี่ครับ เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับ โอ้ย โอ้ยโอ้โหลงครับลงสวยๆ โอ้ย โอ้โหแรงครับแรงครับ มีกดปลายสายเลยครับโอ้โหแต้มแรกครับวันนี้เปิดได้สวยครับนี่ครับ นี่ครับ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  อุ๊บโอ้ย เอาได้ครับเอาได้ เข้าแล้วครับ โอ้ย เปิดได้สวยเลยครับวันนี้โอ้โหเอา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  ใส่ดีครับใส่ดี โอ้ย แจ่มๆเลยครับ โอ้ยของเชื่อมแม่น้ำครับ มันเสมอครับช่วงนี้นะครับ โอ้ยดิ้นอีกแล้วอ๋อ หลุดยังหลุดยังติดอีกแล้วโอ้ย ต้องระวังครับปักมือนะครับเบ็ดสองตัวครับ จะโดนจะเศร้าเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับดิ้นโอ้ นี่ครับนี่ครับโอ้โห ใจได้เลยครับแต้มแรกโอ้โห เอาได้เลยครับนี่ครับ เต็มปากครับ โอ้โหแต้มแรกเลยสวยๆเลย แล้วเธอก็มาครับแต้มแรกครับ ปลาผมโอ้โหปลาผมมาครับไซส์ใหญ่ครับนี่ครับ ไป เดี๋ยวมาดูแต้มสองปลาอะไร แต้มแรกไปแล้วครับ ปลาผมโอ้ย ช่วงมาถึงน้ำตายนะครับ คือน้ำตายคือน้ำนิ่งนะครับไม่ขยับเลยครับ ตั้งทุ่นทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยครับน้ำไหลขึ้นนะไหลกลับนะครับ เรียกว่าน้ำขยับก็สับพอดีเอาแล้วครับ จึกจึกอีกแล้ว จึกแล้วจึกแล้วถอนไหมเอาไปครับ โอ้โหนิดเดียว ไปครับไปครับตอนนี้หายครับโดนแน่ของใหญ่แน่ โดนครับนี่ครับโดนแน่ตอนนี้โดนโอ้โหของใหญ่โอ้โหหลุดอีกด้วยเอา โอ้โหเจมังครับเจมังหลุดอีกต่างหาก โอ้โหแต้มสองก็ยังหลุดเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เหมือนเดิมเอา ถอนแล้วครับเนี่ยกินสไตล์เนี่ยเขาฉลาดครับถอนแล้วครับโอ้โหดูอยู่นานครับปลาอะไร นี่ครับนี่ครับโอ้โหกินโคตรฉลาดครับ มาแล้วมาแล้วกระมังครับกระมังกระมังโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับ กามัง มาแต้มสองครับ หลุดไปหลายทีครับสุดท้ายเธอก็มาจนได้ครับกามัง โอเคโอเค งามอยู่งามอยู่ ถอนขาดไหมขาดขาดน้อยโอ้ยโอ้ยจมก็จมไม่ขาดถอนก็ถอนไม่ขาดเอา ไงแน่เอาไงแน่ โอ้ยจะถอนหรือจะไหลจมก็เอาแน่นอนมันไม่ได้ครับเอา เปิด สุดไม่สุดไม่สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วตอนนี้สุดครับปล่อยมันเอาสุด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 แล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยของใหญ่ผมบอกแล้วสุดสุดอุ้ยเกือบหลุดมือปลาอะไร โอ้ยโอ้ยกำมังใหญ่โอ้ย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  นี่ครับนี่ครับ โอ้ย ได้เรื่องครับได้เรื่องโอ้โห ได้ตักแล้วครับได้ตักอีกแล้วครับโอ้ยกำมังใหญ่กำมังใหญ่โอ้ย นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยมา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  ปืด ปืด โอ้ยโดดอีก เดี๋ยวอดเดี๋ยวอด โอ้ยกำมังใหญ่ครับกำมังใหญ่ โอ้ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ แทบหลุดมือครับนี่ครับ โอ้โห สวยงาม นี่ครับนี่ครับโอ้โห สวยงามเลยครับเต็มปาก โอ้โหตัวขนาดนี้เอาได้เลยครับนี่ครับปลาส้มนะครับนี่ โอ้ยเต็มปากเต็มปาก สวยงามโอ้โห วัดทิ้งแทบหลุดมือครับโอ้ย เกี่ยวเล็กๆครับลองดูดิจะโดนไหม อันนึงเกี่ยวขนมปังเพียวๆนะครับแล้วอันนึงก็ เกี่ยวนิดเดียวครับดูที่โดนไหม กินฉลาดครับไม่รู้ปลาอะไร เปิดวัดเลยวัดได้เลยวัดได้เลย วัดได้เลยนี่ครับเกี่ยวน้อยๆครับอุ้ยของใหญ่แล้วปลาอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่ครับนี่ครับ โอ้กำมังครับนี่ครับโดนครับ โอ้โหลีลาครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โหเกี่ยวน้อยๆครับ โอ้โห สวยๆนะครับตัวแต่ละตัวฝ่ามือทั้งนั้นเลยครับเอา เริ่มมาครับเริ่มมาเอา ไป โอ้โหต้องเกี่ยวแผนใหม่นะครับกินเขี้ยวครับกินเขี้ยว ทีที่สามโดนครับลงแน่นอน ถึงเบ็ดแล้วถึงยัง ว้าวครับ ยังถึงไม่ดีครับท่าน ถอนไหม โดนครับโดนครับถอนนี่โดนครับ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 โดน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 ปลาอะไรเจมังครับเจมัง นี่ครับนี่ครับ เจมัง เธอก็มานะครับเจมังเจมัง โอ้กระมังครับกินดีครับ ปลาเป้าหมายจะมาไหมไม่รู้แต่ตอนนี้รู้ว่าเจมังเข้าครับเจมัง โอ้เจมังเจมังเจมัง นี่ครับลงกินเลยครับเอา โดนครับเจมังครับนี่ครับเจมังโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเจมังครับโอ้ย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 เอาเจ้านี้เป็นเจ๊เพียนครับ โอ้ยเจ๊เพียนใหญ่ครับเจ๊เพียน ตาเพียนโอ้ยมาครับตะเพียนครับเธอก็มาครับนี่ครับโดนอีกแล้วครับ งามงามเอา โอ้โหกินดีครับกินดีครับ โดนครับโดนครับโดนปลาอะไรอุ้ยโอ้ย โอ้ยหลุดครับหลุดหลุด โอ้ย โอ้ยหลุดครับนะโคตรเสียดายเลยโอ้ย ของใหญ่ครับของใหญ่ โอ้ยเอาอีกแล้ว กินรัวๆครับมีตัวใหญ่ๆหลุดอีกแล้วโอ้ยเสียดายเสียดาย เออ พอได้วัดครับพอได้วัดครับพอได้วัดพอได้วัดโอ้ยนี่ครับใสสวยอยู่ครับ โอ้ยเอาเอาเอา โอ้ยมาครับกามัง โอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้ กำมังที่สวยครับโอ้โหพอได้วัดอยู่พอได้วัดอยู่โอ้โห เอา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  เอาไงอะ วัดแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ตะเพียนครับโอ้โหใสสวยครับ ใสงามๆอยู่ใสงามๆอยู่ เอาเอา โอ้ยเอา เจ็บขึ้นยากครับนี่ครับ ยกมาเลยโอ้โห ใหญ่ครับหักไหม หักก็หักครับโอ้โหไม่เล็กครับตัวนี้ นี่ครับนะ โอ้โห ไปนี่เลย โอ้ ยากเย็นครับยากเย็น โอ้ย นี่ครับ5 นิ้วนะครับโอ้ งามๆเลยงามๆเลยครับตาเพียน ตาเพียน สวยงาม เดี๋ยวเราจะขยับมาซัด27มันๆให้น้าๆชมกันนะครับ 4-5ก็ปลาก็กินนะครับ ไม่ใช่ไม่กิน ยาวเกินครับยาวเกิน กินไหมกินครับแต่ยาวครับเกะกะครับเกะกะโอ้ยคันเกะกะนะครับ ท้องฟ้างามๆนะครับท้องฟ้างามๆเลย วันนี้นะครับ สดใส แดดแรงครับเพียแดดหงอยเลยครับ เสียงไม่มีเลย ร้อนจัดประหลัดบอกครับห้าวไม่ออกเลยเฮ้ย ไปแล้วครับ โอ้โห นี่ก็โดนครับนี่ครับ ปลาอะไร ปลาไหลเหลืองต่อยเลยครับตัวนี้ปลาไหลเหลืองครับ วัดไปโดนครับนี่ครับ งามเลยเอาไหมเอาไหม น้ำแรงเอาไปแล้วครับ โดนครับโดนครับน้ำโดนครับปลาอะไรปลาอะไรนี่ครับนี่ครับนี่ครับน้ำมันแรงครับน้ำมันแรงมาแล้วมาแล้ว โดนครับโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ นี่ครับนี่ครับ เจมัง มันเป็นเจมังครับเจมัง โอ้โหนึกว่าจะไม่กินนะครับแต้มที่สองก็ยังเป็นเจมังอยู่นะครับ เจมัง เจมัง เจมังก็มานะครับ นี่ครับกินเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะครับ บีบตรงตูดหน่อยครับนี่ครับตรงตูดนะครับนี่ครับ นี่ไม่เป็นไรครับบีบตูดไว้ครับ นวดนิ่มครับเป็นนวดนิ่มนะครับมาโปะนะครับนี่ครับหมุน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 ครับ หมุนแล้วกดปุ๊บลงมาหน่อยครับเป็นจับจีบครับนวดนิ่มจับจีบโอ้โหนี่แหละครับ จับจีบนวดนิ่ม แซนด์วิชครับอันนี้เป็นแซนด์วิชนะครับ สอดไส้ขนมปังครับสอดไส้ ขนมปัง ปึ๊กปึ๊ก ถอนถอน ไปดิโอ้โหไม่ไปอีกเอา โอ้น้ำแรงดิเอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโดนครับนี่ครับไปแล้วครับมันจะไปแบบนี้แล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับน้ำแรงๆก็กินนะครับไม่ใช่ไม่กินนะครับโอ้ยเอาเอาเอา ปุ๊บ นี่ครับ แล้วเธอก็มานะครับแล้วเธอก็มา กามังโอ้น้ำแรงๆก็กินอยู่นะครับกามัง มันกินจับจีบแซนด์วิชนะครับโอ้โห สุดยอดครับเอา แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ โอ้ยยังแรงอีกครับเอาเอาเอา ต้องเลื่อนทุ่นอีกแล้วน้ำแรงจัดครับอาการนี้พากินไม่รู้เรื่องเอาเอาไปเลยครับโอ้ยตกครับดึงตกน้ำเลยครับ โอ้ยไม่ทันเลยโอ้ย โอ้เสียดายเลยครับ โอ้ย ดึงคันตกน้ำเลย เป็นไปได้เป็นไปได้โอ้ยน่าจะเป็นกระมังครับดูแล้ว มีอาการครับมีอาการ มีอาการครับมีไอ้จึกแล้วครับจึกแล้วครับ ถอนขึ้นมาสูงนะครับเดี๋ยวดูนะครับไปไหม โอ้น้ำมาครับน้ำมาครับเอาน้ำแรงครับน้ำแรงไปไหมไปไหม ไปไหมอืดไปครับไปครับอืดโอ้หยุดครับหยุด ยังครับยังครับกดไม่สุดนะครับ รออีกทีครับโกนาวไหมโกนาวไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วหยุดนะครับโอ้โหเมื่อกี้ ไป จึ๊กแล้วครับจึ๊กแล้วครับจึ๊กแล้วครับเอา ถ้าลงหายเลยนะครับ ไปไหมไปไหมเอาแล้วเอาถอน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 ลงลงครับลงลง ถอนครับถอนถอนถอนโดนครับถอนเห็นไหมครับ โอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้ยถอนกลับหลังนะครับปุ๊บถอนกลับหลังหน่อยนี่ครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ เอ้ยโอ้โห มันถอนนะครับมันถอนงามๆเลย เต็มปากเต็มคำมัน ถอนงามๆนะครับ สวยงาม โอ้ย นี่ครับ อาการประมาณนี้ครับถอนหลังถอยหลังนะครับปุ๊บโดนเลยครับโอ้โหสวยๆอยู่ครับ โอเค ดูปลารวมนะครับปลารวมวันนี้ครับโอ้ย นี่ครับโอ้โห ปลารวมครับปลารวมโอ้โห สวยงามเลยครับ นี่ครับ พอได้แต้มพอได้ตัวอยู่โอเค
4 โมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยว ปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับ มาสรุปผลงานวันนี้กันครับปลาเข้ากินดีนะครับกินดีครับแต่เป็นปลากระมังนะส่วนใหญ่เลยปลากระมัง ก็ได้ตะเพียนมาตัวสองตัวครับ ปลาเป้าหมายนะครับปลาเป้าหมาย ปลาดุก กาดำสวายไม่มานะครับ ปลาเป้าหมายสูงจังครับไม่มาเลยสักตัวนะครับวันนี้ สรุปแล้วก็ผ่านอยู่ครับปลากระมังปลาตะเพียนพอได้วัดนะครับพอได้วัดพอได้ทอดนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ